สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาเจอกับสาวสวยนะครับเป็นเซลล์ อีซูซุนะครับสาวสวยมากชื่อ คุณนิวนะฮะต้องบอกเลยว่าคนนี้นี่โอ้โหโด่งดังในโซเชียลมากเลยของเซลล์รถอีซูซุนะครับวันนี้นะฮะพี่นิวนะครับได้เอารถนะฮะอีซูซุนะครับ 2021 ตัวเตี้ยนะครับมาแต่งใส่ล้อแท้ MK 5 SE นะครับวันนี้ผมจะพาไปชมนะครับว่ามันหล่อขนาดไหนทำไมถึงต้องเลือกล้อแท้แบบนี้ ให้คุณภาพกับลูกค้าไปครับวันนี้เดี๋ยวไปพบกับพี่นิวกันครับสวัสดีครับผมเอาไปไหนนะครับเนี่ย อ้าวนี่อยู่ในรถ นะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ฮะต้องบอกเลยว่าโอ้โหเห็นตัวจริงแล้วขนลุกใช่ไหม ต้องบอกเลยเดี๋ยวผมจะให้พี่เขาแนะนำนะครับว่าขายอะไรบ้างรถแบบมีโปรโมชั่นแบบไหนแล้ว อยากได้ยังไงจัดยังไงถึงจะออกมาหล่อแบบนี้เดี๋ยวไปหาพี่นิวครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิวอีซูซุอมตะนะคะ อยู่ศูนย์อีซูซุอมตะนครนะคะ
โปรโมชั่นยังไงบ้างครับตอนนี้อีซูซุครับพี่
ก็ถ้าเป็นตัว Space Cab นะคะ เริ่มต้นดาวน์พร้อมแต่งนะคะ 29,000 ค่ะ ผ่อน 8,474 บาทนะคะ
มีเงินแค่ 29,000
ออกรถได้เลยพี่
โอ้โห ออกรถได้เลย 29,000 นะฮะนี่เลยพี่นิวเลยมีช่องทางติดต่อไหมครับหรือยังไง
ก็เพจอีซูซุอมตะนคร by นิวอรพันธ์นะคะ แล้วก็ Facebook อรพันธ์วิริยะประกอบเป็นภาษาอังกฤษค่ะพี่
มีไลน์ไหมครับบางทีหนุ่มๆอยากจะเข้าไปแบบคุยเรื่องรถเรื่องอะไร
มีค่ะก็
มีแล้วคุยทางไลน์ได้ใช่ไหมฮะ
ได้เสมอค่ะพี่ได้เลยได้เลยอ๋อไม่มีค่ะพี่
เดี๋ยวแฟนว่าเปล่าไม่รู้ โอ้โหออกตัวไม่มีนะอ้าวไลน์อะไรครับนะฮะเดี๋ยวผมจะไปขึ้นให้ด้วย
ก็เป็นเบอร์โทรค่ะพี่ 0961422398 ค่ะ
นะฮะไม่ตั้งรหัสไลน์นะไม่ตั้งรหัสไลน์ให้เบอร์โทรไปเลย
เมมเบอร์ขึ้นไลน์เลย ใช่ค่ะพี่
โทรมาคุยได้
โทรมาคุยได้เลยค่ะ
โทรมาคุยได้โทรมาคุยได้แล้วก็บอกเลยว่าใจดีด้วยนะฮะแล้วก็
ใจดีมากๆค่ะ
ซื้อรถนี่ตอนนี้คือมีจัดแต่งให้เรียบร้อย
ใช่ค่ะ พร้อมแต่งกับพี่หนุ่มเม้งการยางเลยค่ะ
จัดคือใส่ล้อให้อะไรให้โดยเฉพาะแบบคันนี้นะ
งานแท้ ค่ะ
คันนี้นี่คือใส่ล้อแท้ MK นะครับ MK N5 SE นะครับเพราะควบกับยางก็ซิล่าเลยนะฮะต้องบอกเลยดีเซนติเลยฮะพี่นิวจัดเต็มให้กับลูกค้า ของชาวอีซูซุนะครับที่มาเลือกซื้อกับพี่นิว แล้วก็วันนี้โปรโมชั่นตรงนี้มีอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมครับถ้าลูกค้า
ก็จะมีถ้าตัวสูงจะเป็น 59,000 ค่ะ ก็จะเป็นทรงยีราฟแคะให้เลยพี่
โอ้ จัดตรงให้เสร็จเลยเหรอจ่าย
ใช่
59,000 คือจัดแต่งให้เรียบร้อยเลยโอ้โหตายแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ เป็นงาน MK ล้อแท้พี่ด้วย ใช่ค่ะ
ใช้เงินนิดเดียวได้ทั้งรถใหม่ได้ทั้งล้อด้วยแล้วได้ล้อ
ได้เซลล์ด้วย
ได้เซลด้วยเหรอ
ได้เซลล์ไปแบบบริการไงพี่ดูแล
โอ้โหได้เซลด้วยชิบหายแล้ววัยรุ่นนะฮะยังไงนะฮะใครที่กำลังมองหาอีซูซุนะครับอยู่ชลบุรีหรืออยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะฮะเข้าไปดูที่เพจอมตะบายนิวนะฮะแล้วก็บอกเลยว่าติดต่อเลยครับคุยกันแบบ
ได้
ค่อยๆคุยนะฮะจะได้ของแถมที่เยอะนะฮะอาจจะได้ถูกใจอาจจะได้คุยอย่างอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นะฮะยังไงก็ขอบคุณมากนะฮะวันนี้พี่นิวครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ยังไงก็อย่าลืมนะฮะ ใครที่กำลังมองหารถอีซูซุนะครับติดต่อพี่นิวได้เลยแล้วก็ให้จัดทรงจัดแต่งได้เลยนะครับก็วันนี้ขอบคุณแฟนเพจมากๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยช่องทางนี้นะฮะทาง YouTube นะฮะช่องหนุ่มเม้ง Channel ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ